อ่าสวัสดีครับ พบกับ Wimol Watch dot com อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ใช้สาย NATO หรือว่าใส่ NATO แล้วก็รวมถึงวิธีการเลือกซื้อนะครับ อ่าก่อนอื่นผมเริ่มด้วยจากการเลือกซื้อก่อน นะครับ ก็ สายนอสาย NATO นะครับ ก็จะมีหรือว่าสายซูลูสายอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเรียกกันยังไงก็ได้เนาะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีอยู่สองแบบ สังเกตได้จากรูนะครับ เห็นไหมครับรูรูตรงนี้อยู่ข้างบน อันนี้ถ้าเทียบกันขนาดมันจะเท่ากัน ลืมพูดไป ขนาดมันจะเท่ากัน เนาะ ขนาดมันจะเท่ากัน อ่า ขนาดมันจะใกล้เคียงกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูใกล้ๆนะครับ รูมันจะอยู่คนละตำแหน่งกัน อันนี้รูนี้มันอยู่ข้างบน อันนี้มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ มันทำไมถึงทำแบบนี้ก็คือมันเหมาะกับคนที่แขนใหญ่กับแขนเล็กนะครับสำหรับบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ สังเกตรูมันจะรูมันจะอยู่ใกล้กับหัวเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไซส์แขนใหญ่หน่อยก็จะรูจะห่างตรงนี้เยอะพอสมควร นะครับ รูจะห่างจากหัวเยอะพอสมควร ต่างจากรุ่นนี้เนาะตอนแรก นะครับ ก็วันนี้ผมจะใส่ตัวนี้ให้ดูนะครับ วิธีการใส่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น เอส เค เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ เป็นรุ่นทำเป็นของ Seiko Diver สองร้อย เมตร ทำออกมาเป็น Boy Size นะครับ อ่า ตัวรูปร่างหน้าตาเหมือนกับ เอส เค เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ทุกอย่างนะครับ แค่ขนาดเล็กกว่านิดเดียวนะครับ โอเค วิธีการใส่นะครับ ดึงสายนี้เอานี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาหัวด้านนี้ใส่ด้านนี้ นะครับ พอได้นี้เสร็จก็ดันเข้าไป แล้วก็เอาหัวตรงนี้นะครับ ใส่เข้ามาตรงนี้นะครับ ชึบ มันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ก็สังเกตนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะเลื่อนได้ แต่เราก็ทำให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางระหว่างนี้นะครับ โอเค วิธีใส่นะครับ มาใส่ข้อแขนนะครับ ก็เอาวางข้อแขน นะครับ แล้วก็ อย่างนี้ โอ้ย แล้วก็ใส่ เอาแบบพอดีอ่ะ เข้ารูนี้ นะครับ แล้วก็สอดอย่างนี้เข้าไป นี่มันจะเลยออกมานิดนึง แล้วก็พับสายเข้ามาอย่างนี้ มันแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ครับ คือการใส่สาย NATO อ่า เดี๋ยวเรามาดูเราดูแนวนี้ดู เห็นไหมครับ อ่า สวยครับ สวยกว่าสายแบบ มันก็คืออีกอีกแนวหนึ่งอะนะ นี่นะครับ อ่า แล้วผมจะให้ดูอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราใส่สายที่ ที่มันยาวกว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ มัน มัน มันพอดีที่ตรงนี้แต่ว่ารูอะ รูมัน มันเหมือนจะอาจจะต้องเจาะรูเพิ่ม เห็นไหมครับ มันเนี่ยแขน คือแขนมันไม่ได้ไซส์อะ ถ้าเกิดเราใส่รูนี้ปุ๊บ ถึง ถึงใส่รูสุดท้ายก็เหอะนะครับ ก็ รอดมาฝั่งนี้ อ่า ดูดีครับ มันเหลือเยอะมากๆเลย เห็นไหมครับ เหลือเยอะมาก แล้วก็เอามา เอามาปัดมาฝั่งนี้ มันก็ยังเหลือเยอะอยู่ มันก็ต้องแบบ คือมัน มันไม่ได้ไซส์ ใส่แล้วมันก็ไม่สวย เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะฝากวิธีการใส่สาย ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีการใส่แล้วก็วิธีการเลือกเนาะ สังเกตรูเนาะ ตั้งแต่แรกนะครับ จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดซื้อสายเนี้ยก็ให้ทางร้านเขาใส่ให้เลยดีกว่า สาย NATO ก็จะมีตั้งแต่ราคา หลัก ห้าร้อย ขึ้นไป หกร้อย ขึ้นไปนะครับ จนถึงพัน อาจจะเป็นสายหนัง อะไรอย่างเงี้ย สายหนังแต่มีลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ติดตามรายละเอียดด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็หรือว่าอยากสนใจในการรุ่นไหนก็ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ